สวัสดียามเช้า ห้องวันที่ 3 เมษายน วันจันทร์ที่ 3 เมษายน 2566 นะคะ วันนี้เราก็เตรียมทำความสะอาดจัด กวาดใบไม้ทำความสะอาดจัดที่ทางนะคะ จะไป งานเปิดตัวงานเปิดร้าน ซูชินะคะ ร้าน ชื่อร้านไข่หวานบ้านซูชินะคะอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครของเราที่ปั๊มปตท.นะคะ สาขาปั๊มปตท.ก็เลยจัดเตรียม เพราะว่าอาจจะได้นิมนต์พระมาเจิม ห้องนี้นะคะ ห้องที่ทำใหม่ต่อออกมาริมน้ำเนี่ย ที่นั่งไลฟ์อยู่ทุกวันเนี่ย ยังไม่ได้ทำบุญเลี้ยงพระเลยนะคะ ถ้าวันนี้ พระสะดวกก็จะขอ นิมนต์ท่านมาเจิมตรงนี้ให้ก็เลยต้องจัดการอะไร ให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ กวาดใบมงใบไม้จัดโต๊ะใหม่ นะคะ หลานก็กำลังช่วยทำอยู่นะคะ บรรยากาศชื่นรักสดชื่นสดชื่นนะคะ ฝนตกเมื่อวาน พอฝนตกก็สดชื่นมากเลยค่ะ กำลังจะเดินทางไปที่ปั๊มปตท.อำเภอวานรนิวาสนะคะ ไปงาน เปิดร้านไข่หวานบ้านซูชินะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ ฝนที่ตกทางโน้น หนาวถึงคน ทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม ยังสู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเหล้าใส่โซดา บรรยากาศยามค่ำคืนที่ชื่นรักนะคะ บรรยากาศดีมากๆ วันนี้ฝนตกหยุดแล้วก็สดชื่นค่ะ สดชื่นนะคะ สดชื่น โอ้ยเนาะ บึงน้ำก็ใสแล้ว ใสแล้วฝนตกลงมาวันนี้สดชื่นมากๆค่ะ รอบๆ ให้ดูรอบๆนะคะ นี่ห้องนอนน้อย บ้านริมบึงของข้าพเจ้า <laughs> ฝนตกยังไม่ได้เก็บใบไม้ ใบไม้ร่วงต้นดอก ต้นชมพู่น้ำดอกไม้ ถ่ายคลิปให้ชมบรรยากาศยามค่ำคืน ปูนโซนทางนู้นเป็นรีสอร์ท ดูกว้างค่ะ ว้าว สวยไหมคะ บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะ ย้องเอาย้องเจ้าของเนี่ย ย้องเจ้าของเอาเนาะ โอ้ มีงานตุ้มต่ำตุ้มต่ำด้วย <laughs> บุญผะเหวด ชื่นรักรีสอร์ทอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครค่ะ